เพื่อนๆวันนี้จะพามาซ่อมเครื่องเสียงนะครับเพื่อนๆเครื่องเสียงยี่ห้อตามภาพนะครับนะเพื่อนๆตัวนี้ เหมือนเขาจะเน้นร้องคาราโอเกะนะเพื่อนๆนะ เพราะว่ามันมีที่เสียบไมค์แล้วก็ ไอไมค์ตัวเนี้ยเขาจะทำไว้ลึกๆให้ใช้อุปกรณ์ ที่เป็นหมุนได้ ก็คือตัวนี้เป็น ตัวเร่งลดไมค์รวมลูกค้าแจ้งว่า ไมค์ไม่ดังนะครับ เสียงเพลงอะไรดังอยู่นะเราลองแล้ว นี่ เสียงดังอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆอะไรมันจะเสียอาการแบบนี้ทำยากนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดู ข้างในกันครับเพื่อนๆรื้อออกมาแล้วข้างในประมาณนี้นะครับ เพื่อนมันเป็นอะไรมาดูกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะเช็คดูแล้วจะเล่าสู่เพื่อนๆฟัง ที่ว่าทำยากก็คือ มันต้องรื้อออกนะเพื่อนๆต้องรื้อออกหมดเลยนี่เป็นชิ้นใครชิ้นมันเลยนะพวกภาคขยายเนี่ยไม่เหมือนบางยี่ห้อเพราะเราเปิดท้าย มันจะเห็นเครื่องนะเพื่อนๆเห็นเครื่องข้างในสามารถ กลับด้านขึ้นมาแล้วก็พลิกกลับมาซ่อมได้เลยไม่ต้องรื้อเยอะอันนี้ต้องรื้อเยอะนะเพื่อนๆนะถ้าชุดปรีไมค์เสียอย่างเงี้ยอยู่ตรงที่มีวอลลุ่มอยู่ตรงหน้าปัดเนี่ย ตัวนี้ก็ต้องรื้อเยอะเหมือนกัน ก็เลยยากเดี๋ยว ยากยังไงเรามาดูกันนะครับ ลูกค้าจะให้เปลี่ยนแจ็คไอ้นี้ด้วยนะเพื่อนๆแจ็คลำโพงเราต้องรื้อออกหมดเลย เห็นไหมเพื่อนๆต้องรื้อออกหมดแล้วค่อยซ่อม ชุดไมค์ชุดเล่นไมค์ปีไมค์นะเพื่อนๆนะ นี่แหละที่มันยากตรงนี้แหละเราต้องทำตัวนี้ก่อนนะ หาวิธีแกะบอร์ดตัวนี้ออกก็เปลี่ยนแจ็คตัวนี้ให้ลูกค้า มาดูต่อนะเพื่อนๆ พอเรา ขันน็อตไอ้เนี่ย โครงหน้าเนี่ยที่มีวอลลุ่ม ต่างๆเนี่ยออกมาแล้วก็ง้างออกมาแล้วก็ขันน็อตรอบๆนี่นะเพื่อนๆนะเพื่อจะเอาหน้าปัดตัวนี้ออกมานี่แหละคือความยากของเขา ยากนะเพื่อนๆนะอันนี้ขันออกแล้วนะคือ อาการแบบนี้ IC Op Amp ที่คุมปรีไมค์เนี่ย เบอร์ ยอดฮิตก็4558นะเพื่อนๆเงื่อนไขมัน อันนี้แจ็คตัวนี้ตั้งถอดออกนะเพราะว่ามันไปหาไมค์สุดท้ายแล้วเราต้องมาเขี่ยตรงนี้ ก็เงื่อนไขก็มีไฟ ขา8มีไฟบวก12โวลต์ ขา4มีไฟลบ12โวลต์รุ่นนี้มันเขียนไว้ว่า15ก็จริงอยู่นะ IC Op Amp มันกินอยู่15โวลต์แต่12โวลต์ก็ทำงานได้นะเพื่อนๆถ้ามันเท่ากันนะ9โวลต์ก็ทำงานได้ 9บวก9ลบก็ทำได้ตัวนี้มันอยู่12แต่ไฟมีแล้วเงื่อนไขแต่สัญญาณ input มันไม่มา สัญญาณ input นี่มันผ่าน volume นะเพื่อนๆนะ volume มันจะมีนี่อย่างนี้นะมาดูนะเพื่อนๆนะ นี่ เอาตัวนี้มาจำลองให้ดูนะ ฝาหน้ามันอยู่อย่างนี้นะอันนี้ volume ตัวนี้เป็น volume เร่งเสียงเพลงตัวนี้ volume เร่งเสียงไมค์มันจะมี volume sub นะเรียก sub หรือเปล่าเพื่อนๆข้างในนะ มันเป็นคาราโอเกะนะเพื่อนๆตัวนี้คาราโอเกะเขาเลยมี volume เผื่อว่าคาราโอเกะไว้บริการ สมัยก่อนคือมันจะผ่อน volume ตัวนี้ไว้สุด หรือตั้งไว้ ใน limit ที่เขาต้องการสมมุติว่าเราตั้งไว้ประมาณที่ต้องการแล้วตัวนี้จะเร่งไปสุด ก็ ให้มันอยู่จุดที่พอดีเพราะว่า มันคนที่ใช้ก็คือไม่ใช่คนใช้ประจำเป็นลูกค้าเป็นอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆเขาก็เลยมี volume ไอ้ sub เขาเรียก sub หรือเปล่า sub ที่ไอ้หมุนไอ้ผ่อนไว้สำหรับว่าไม่ให้มันเกิน limit เอาง่ายๆวิธีตรวจเช็คนะเพื่อน สัญญาณ input มันไม่ไป สัญญาณ input มันไม่ไปหา IC op amp เนี่ยปีใหม่เนี่ย เราก็จะมาตรวจดูนะเดี๋ยวขันน็อตออกแล้ว เดี๋ยวจะพา ทำนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆอันนี้เราหันออกมานะตัวนี้เป็น volume ไมค์นะ sub volume ไมค์ ตัวนี้เป็น volume sub ของ music ของเสียงเพลง เราก็มาแตะดูนะปกติสัญญาณ input จะเข้ามาหาขากลาง เนี่ยมันจะมีเสียงดังมีสัญญาณ input นะเพื่อนๆซ่อมประจำก็จะรู้นะ เนี่ย วิธีตรวจเช็คถ้าเราไม่อยากถอดมาจากวงจรถ้าเราถอดมาก็วัดได้ 100% นะเพื่อนๆนะ volume ก็คือ volume นั่นแหละนะ ตัวนี้เป็น volume 3ขา ชั้นเดียว วิธีตรวจเช็คก็คือ เราแตะอย่างเงี้ย แตะขากลางอย่างเงี้ยได้ยินไหมครับเพื่อนๆอาจจะไม่ชัดนะแต่มีสัญญาณ input ออกลำโพงแล้วเราผ่อนมาสุดอย่างเงี้ยเพื่อนๆผ่อนมาสุดแล้วให้มาแตะดู เนี่ย ผ่อนมาสุดแล้วมาแตะดูมันยังมีเสียงสัญญาณ input อยู่นี่ แสดงว่า volume ขาดนะเพื่อนๆนะ ปกติถ้าเราผ่อนมาสุดมันจะจับสัญญาณ input นี่ลงกาว สัญญาณ input ก็จะหายไป ปกติถ้าเราเร่งเราลดมันจะหายไปทีละน้อยถ้าเราหมุนทีเดียวก็เอาสัญญาณ input ลงกาวเลย สัญญาณ input แบบเสียงแบบนี้ก็จะไม่มี วิธีตรวจเช็คนะ เดี๋ยวจะถอดมาวัดดูนะเพื่อนๆนะมันจะขาดจริงไหม แต่เคยทำก็ถ้าประมาณนี้ก็ขาดนะถ้าเราผ่อนสุดแล้วยังมีสัญญาณ input อยู่ที่ขากลางของ volume วิธีนี้ใช้ได้กับ volume อย่าง volume เร่งเสียงเร่งอะไรได้หมดนะเพื่อนๆนะ บัดกี่ออกแล้วนะดูดออกแล้วนะเพื่อนๆนะ ถอดออกมาเลยนะมันออกหรือยังเนี่ย กี่ขาเนี่ย นี่ไง ออกมาแล้วเรามาดูกันนะเพื่อนๆนะมาวัดดูไปด้วยกันเลยนะ นี่ให้เห็นไปด้วยกันเลยมิเตอร์นี่ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับอ้าวอะไร เป็นแนวทางให้เพื่อนๆก่อนที่จะวัดเรามิเตอร์มาแตะกันก่อนนะ มิเตอร์พร้อม วัด volume วัดไม่ยากนะเพื่อนๆนะ ถ้าสมมุติว่า <coughs> ตัวนี้ 20K ถ้าเราจะวัดเอาขาด แล้วก็ตั้ง 1K ก็วัดได้มันก็รู้เรื่องอยู่มันก็จะขึ้นอยู่แต่ขึ้นไม่มาก เดี๋ยวนะ วัดเลย เอาไว้กลางนะเพื่อนๆนะกลางก็คือหมุนมาทางนี้หมุนมาทางนี้ ตรงนี้คือกลาง นี่ แล้วเราก็มาวัด ขาขอบกับขาขอบนะ เพื่อนๆคือค่าเต็มของมัน 20K ถ้าเราวัดขาขอบกับขาขอบคือค่าเต็มของมันนะ นั่นเห็นไหมเพื่อนๆมันขึ้นประมาณ 20K เราไม่ได้ zero มิเตอร์นะมิเตอร์บางทีมันคลาดเคลื่อนนิดหน่อยไม่เป็นไร นี่ เดี๋ยวเราก็มาจิ้มใส่กลางเห็นไหมเพื่อนๆไม่ขาดนะ ถ้าเราวัดขา ถ้าเราตั้งตัวนี้ไว้กลางนะเพื่อนๆนะ หมุนไว้กลางถ้าเราจิ้มขาขอบแล้วเอาสายมิเตอร์มาจิ้มขากลางมันต้องขึ้นครึ่งหนึ่งของค่าของมันก็คือ 20K นะเพื่อนๆนะ มันต้องขึ้นครึ่งหนึ่งถ้า volume ดีนะไม่ได้ก็ต้องใกล้เคียงนะมันขึ้น10ก็อาจจะ11หรือ9อะไรก็ถือว่าให้ถูกต้องเรามาวัดขาขอบฝั่งนี้เหมือนกันนะเพื่อนนะ เหมือนกันเลยมาวัดชึบ นี่เห็นไหมเพื่อนเนี่ยขาด สรุปว่าขากลางขาดนั่นเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย ขากลางขาดก็เลยไม่ไปเชื่อมกับตัวอื่นเดี๋ยวจะมาวัดตัวดี เปรียบเทียบให้ดูนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวทำเหมือนเดิม อันนี้ตัวดีนะเพื่อนๆนะเป็นแนวทางนะครับเวลาเราวัด volume ตัวนี้ค่าก็ 20K นะ อ้าวเราจับขาขอบกับขาขอบก่อนเช็คก่อนว่า volume ขาดไหม ปึ๊บโอเคไม่ขาดทีนี้เราวัดขาขอบ กับขากลางขอบฝั่งซ้ายกับขากลางเอาจับอย่างนี้ก็ได้เนาะ เพื่อนเอาดูนะครับ ทำไปทำมายาวไปถึงเรื่อง volume เลยเนี่ย เอาวัดน่ะเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย มันจะขึ้นครึ่งหนึ่งนะอากตีไป10ก็แล้วกันหรือ11ก็ช่างเพราะว่ามิเตอร์มัน ขึ้นไม่ปกติแต่เราตีความหมายได้ว่ามันขึ้น จับขาขอบฝั่งนี้ ได้วิธีวัด volume ไปด้วยนะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะวัดทีนี้ ขาขอบฝั่งขวากับขากลางจึ๊บนั่นเนี่ยมีความแตกต่างกันนะเพื่อนๆนะ ก็ให้ถูกต้องถึงจะไม่เป๊ะนะเพราะว่ามิเตอร์เรามันไม่ใช่ดิจิตอล แต่ความละเอียดมันไม่ละเอียดมากถึงเราจะไว้กลางเอาดิจิตอลมาวัดมันก็ไม่ได้เป๊ะๆหรอกนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าให้ถูกต้องเอามาใส่กันดูครับเพื่อนๆ ประกอบเข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆ เข้าไปแล้วตัวที่เราเปลี่ยนก็คือตัวนี้นะเอ้ย ตัวนี้นะ volume ที่เราว่าเป็น sub ของไมค์เนี่ย ประกอบเข้าไปแล้วเราจะมาดูกันนะเพื่อนๆนะ เสียบปลั๊กดู จะมาทดสอบไมค์เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปแล้วไอ้แจ็คตรงนี้เรายังไม่เสียบนะเพื่อน เราถอดออกก่อนหน้านี้เผื่อว่าเราจะแตะสัญญาณก่อนค่อยจะเสียบนะตัวนี้จะขึ้นไปหา แค่เป็นแจ็คเสียบจากตรงนี้ก็โค้งเข้ามาหา ไมค์หนึ่งไมค์สองไมค์สามเฉย ที่เราถอดออกเผื่อว่ามันมีอะไรช็อตอยู่ปลายทางเราก็เลยถอดตรงนี้เราจะเขี่ยดูนะเพื่อนๆนะ นี่เห็นไหม เสียงเข้าไมค์ไหมเพื่อนๆเสียงเข้าไหม อันนี้ดังปกตินั่นเห็นไหมเนี่ยอ้าวเราจะเสียบอันนี้เข้าไปนะเพื่อนๆนะเสียบแจ็คตัวนี้จะเชื่อมไปหาแจ็คไมค์ที่ จะไปเสียบตรงนี้นะเพื่อนๆนะ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะวิธีแนวทางการตรวจเช็ค เราจะตรวจเช็คยังไงอาการอย่างนี้ถามว่าถ้าเราไม่รู้จักวิธีก็ทำยากนะครับ ต่อไปเราจะลองเสียบไมค์ลองดูนะเพื่อนๆนะ ถ้ามันดังเราคงไม่ ประกอบก็ไม่เห็นตอนประกอบเครื่องนะเพื่อนนะมันเป็นอะไรที่ง่าย เป็นแนวทางในการซ่อมการเช็คเครื่องการวัดไฟยังไงสัญญาณอินพุตมายังไงมันถึงจะทำให้ไมค์มันดังหรือในส่วนใดส่วนหนึ่ง เราก็เลยจะ ยกตรงนั้นออกไปเพราะว่าวิดีโอมันจะยาวไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เข้าใจ แค่จะลองไมค์ ตอนประกอบไม่เห็นไม่เป็นไรไม่ว่ากันเอาเสียบไมค์ก่อน เสียบไมค์ก่อนนะเพื่อนๆนะ เสียบชึกเข้าไปเลย ชึกทำคนเดียวถ่ายคนเดียวนะเพื่อนๆนะ โล มาทางเราแล้ว นะ โล โล1 2 3 4 test โอเคนะเพื่อนๆปิดงาน ปิดคลิปไม่ใช่ปิดงาน